หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉัน รุ่งเจริญ เร่งรีบ คณะครุศาสตร์ สาขานาฏยศิลป์ศึกษา นักศึกษาชั้นปีที่ 1 วันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอเรื่องปัญหาในโรงเรียนของดิฉันเองค่ะ ค่ะ และปัญหาที่พบเจอในโรงเรียนบ่อยนะคะ ก็คือเรื่องโต๊ะอาหารค่ะ โต๊ะอาหารไม่เพียงพอสำหรับนักเรียนหรือนักศึกษาค่ะ แล้วก็ร้านข้าวนะคะ แถวยาวเกินไปค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเด็กนักเรียนเยอะไม่เพียงพอสำหรับร้านอาหารค่ะ ค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะ ก็คืออยากให้แนะนำให้เพิ่มร้านอาหารในโรงเรียนค่ะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ จะได้ไม่ต้องรอเป็นเวลานานค่ะ เพราะว่าการรอเวลานานนะคะ เวลาพักเราก็แค่ 1 ชั่วโมง มันจะทำให้นักเรียนเสียเวลาพักค่ะ กับการที่ไปยืนรอต่อแถวคิวนะคะ อยากให้เพิ่มร้านอาหารหรือไม่
หนึ่ง
ค่ะ และข้อที่ 2 นะคะ อยากให้เพิ่มโต๊ะอาหารให้นักเรียนค่ะ เนื่องจากนักเรียนนะคะ โต๊ะอาหารไม่เพียงพอสำหรับการรับประทานอาหารตอนพักเที่ยงค่ะ อยากให้นักเรียนนะคะ ออกไปกินนอกบริเวณโรงอาหารได้ แต่ให้นักเรียนเก็บให้เรียบร้อยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ อยากแนะนำให้นักเรียนนะคะนำอาหารมาทานค่ะ เนื่องจากจะได้ไม่ต้องต่อคิวกันให้เยอะแยะนะคะ นักเรียนสามารถทำอาหารมาทานตอนพักเที่ยงได้เลยค่ะ แล้วอยากให้ครุอาจารย์นะคะ ไม่บ่นนักเรียนค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ อยากขอบคุณอาจารย์ค่ะ ที่ให้ได้ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ ดิฉัน รุ่งเจริญ เร่งรีบ สาขานาฏยศิลป์ศึกษา คณะครุศาสตร์ ชั้นปีที่ 1 ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ